เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะฮะเดี๋ยวเราไปพูดคุยทนายของพลกับแตนนั่นก็คือคุณสุรชัยชินชัยสวัสดีครับคุณสุรชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเออสรุปเรื่องเรื่องเรื่องถอนประกันตอนนี้เรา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 ทราบข้อมูลอะไรบ้างครับ
เรื่องประกันตัวเหรอครับ
เรื่องเรื่องที่บอกที่มันมีข่าวว่าจะมีคนไปยื่นถอนประกันที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยอันนี้ได้เช็คไปยัง
เอา ทนายความไม่ทราบข้อเท็จจริงนี้ครับ
ครับอืมแล้ว
เพราะว่าท่านท่านอ่านคำพิพากษาเสร็จท่านก็อนุญาตให้ประกันตัวหลังจากอ่านคำพิพากษาทันทีเลยสรุปว่าลุงพลไม่ติดคุกแม้วินาทีเดียว
ครับเข้าใจครับอันนั้น
ประกันตัวกับ
ครับแล้วแล้วแล้วที่มันมีข่าวตอนนี้เนี่ยอย่างทนายเดชาพูดเมื่อกี้บอกว่าตำรวจอัยการกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะไปยื่นถอนประกันเนี่ยอันนี้ทราบทราบข้อมูลบ้างไหมครับ
ไม่ทราบครับแต่เข้าใจว่าเป็นความเห็นนอกสำนวนเป็นความเห็นของผู้เอาคดีลุงพลมาทำมาหากิน
อืม
เพราะว่าอยู่ในทางสำนวนไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆลุงพลจะใช้สิทธิอุทธรณ์ในคำพิพากษาต่อไป
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นคดีของลุงพลนั้นน่ะแม้ว่าศาลชั้นต้นจะได้พิพากษาจำคุกแล้วก็ตามแต่ก็ถือว่าคดียังไม่ถึงที่สุด อีกทั้งคำพิพากษาของศาลชั้นต้นเองก็ยังมีความเห็นแย้งของผู้พิพากษาหัวหน้าศาลและอธิบดีผู้พิพากษาด้วย นะครับ
ครับ
และแล้วก็จึงจึงเข้ากับหลัก หลักหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสองบัญญัติว่าคือในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดจะแสดงว่าบุคคลนั้นกระทำผิดไม่ได้และจะปฏิบัติเขาเหมือนผู้กระทำผิดไม่ได้
ครับ
โดยศักดิ์ของรัฐธรรมนูญแล้ว ก็จะถือกันว่ารัฐธรรมนูญมีศักดิ์สูงกว่าคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ฉะนั้นในทางนิติวิธีบุคคลใดๆจะอ้างคำพิพากษาของศาลชั้นต้นแล้วไปวิพากษ์วิจารณ์จำเลยในลักษณะที่ทำเสมือนกับว่าเขาเป็นผู้กระทำผิดนั้นไม่อาจจะทำได้
ครับ
คำพิพากษาศาลชั้นต้นในคดีของลุงพล
อืม
จึงเป็นเพียงคำพิพากษาของศาลซึ่งยังไม่ถึงที่สุด จึงไม่อาจจะวิพากษ์วิจารณ์ลุงพลในลักษณะทำให้เสียหายได้ และการวิพากษ์วิจารณ์จะต้องวิพากษ์วิจารณ์ให้เป็นไปตามคำพิพากษาและมีลักษณะในทางวิชาการ
อืม
ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะที่ไม่อยู่ในคำพิพากษาหรือบิดข้อเท็จจริงหรือไม่วิจารณ์ตามหลักวิชา ก็จะถือว่าไม่ใช่เป็นการใช้สิทธิ์โดยสุจริต ทำให้อาจจะถูกดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาได้ นะครับลักษณะเช่นนี้ก็มีคำพิพากษาฎีกาเคยตัดสินไปแล้วคำพิพากษาฎีกาที่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งทับสองพันห้าสิบห้าครับ
ครับ ครับโอ้โหเป๊ะมากเลยครับทนายอันนี้อ่านเป็นแถลงการเลยนะถูกไหม
ครับผมครับ
โอ้ชัดเจนมาก
เพราะฉะนั้นว่าท่านท่านทั้งหลายท่านทั้งหลาย ที่ไม่ได้อยู่ในสำนวนแล้ววิพากษ์วิจารณ์คดีลุงพลในลักษณะใส่ความเห็นส่วนตัว หรือยืนยันข้อเท็จจริง
ครับ
ซึ่งมีเจตนาทำให้คนทั่วไปเข้าใจในคำพิพากษาของศาลผิดไปอันเป็นเหตุทำให้ลุงพล เขาได้รับความเสียหาย ก็จะเข้าข่ายหมิ่นประมาทก็ได้ด้วยการโฆษณานะครับ
อันนี้อันนี้เตือนอีกครั้งหนึ่งอันนี้เตือนอีกครั้งหนึ่งทีนี้ทีนี้เอ่อที่เห็นบอกว่าไปรู้จะไปรวบรวมว่าคนไปพูดจาอะไรให้กับพลกับคุณแตนนี่เสียหายเนี่ยนะครับตอนนี้เล็งไว้ยังครับ
อันนี้ก็เป็น ทนายยังไม่ได้เล็งไว้ครับแต่ว่าเป็นการเตือนว่าวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงนิติวิธีหรือทางตามหลักวิชาการตามรักษาแต่ถ้าใส่ความเห็นส่วนตัวหรือบิดข้อเท็จจริงด้วยจงใจจะทำให้ลุงพลจำเลยในคดีนี้ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียกับชื่อเสียงลุงพลและป้าแตนเขาอาจจะดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาได้ครับ
เตือนอยู่ อืม ครับเข้าใจครับ ครับทีนี้ผมผมเอ่อเอ่อเอ่อตอนนี้มันมีเพลงนี้ดังมากเลยเพลงอะไรนะไอไอฆาตกรเต่างอยอ่ะตรงนี้เอ่อได้ถามความรู้สึกของทางฝั่งลูกความเราไหมครับว่าคิดเห็นยังไงครับ
อันนี้ทนายเบิ้มทนายสุรชัยยังไม่ได้พูดคุยกับลุงพลป้าแตนครับ
อืม
คือคืออย่างนี้ครับคดีของลุงพลนี่นะมันมีหลายหลายหลายข้อสงสัยแต่ไม่มีอยู่สามสามสิ่งสำคัญสามสิ่งสำคัญไม่มีหลายข้อสงสัยหลายข้อสงสัยว่าน้องเดินออกจากบ้านทำไมไม่
เอางี้ครับทนายเวลาเวลาผมขอขอโทษจริงๆนะขอโทษมากๆเลยก็คือรายละเอียดคำพิพากษาเราไม่ได้พูดถึงนะครับเออ
ครับ ครับ
เออสรุปก็คือไอ้เพลงนี้ที่ออกมาที่น้าแอดแต่งเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจใช่ไหมไม่ได้มองว่าหมิ่นประมาทอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทนายความยังไม่ทราบครับผมยังไม่ได้ดูไอทียังไม่ได้อะไรแต่ต้องดูที่ลุงพลป้าแตนครับเขาเสพสื่ออย่างไร
ครับ
เพราะว่าผมก็ทำหน้าที่ในตามหลัก วิชาการตามหลักทนายความเท่านั้นผมยังไม่ทราบข้อเท็จจริงนี้ครับต้องขอโทษจริงๆครับ
ครับ ครับเอ่อถ้าถ้าคนจะไปล่ำลือกันว่าเอ๊ะไอ้จำเลยมีโอกาสจะหลบหนีหรือเปล่าอันนี้ทนายมองไงครับ
คือในถ้าใส่ถ้าใส่ข้อเท็จจริงหรือบิดข้อเท็จจริงในลักษณะเจตนาเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงก็เข้าข่ายหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาได้
อืม
จำเลยจำเลยถูกตัดสินจำคุกยี่สิบปีแต่ย่อหน้าสุดท้ายศาลอนุญาตให้ประกันตัวโดยใช้หลักประกันเดิมแปลว่าให้ประกันโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆห้ามออกนอกประเทศไม่ได้ใส่กำไรเอ็มอะไรเลยครับ
ครับ ไม่มีเงื่อนไขเออ เออไม่มีเงื่อนไขเมื่อกี้ก็อ่านไปอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นคนคนที่บิดเบือนคนที่บิดข้อเท็จจริงนอกเหนือจากคำพิพากษา ถ้าถ้าทำซ้ำหรือมีลักษณะทำให้ลุงพลและป้าแตนเสียหายเขาก็ดำเนินคดีคนที่กระทำนั้นได้ครับ
ครับครับ
เพราะว่าคำพิพากษาศาลชั้นต้นยังไม่ถึงที่สุด
อ่าเข้าใจครับอันนี้อันนี้พูดชัดแล้วอาจจะสรุปเลยสรุปสุดท้ายแล้วก็คือตอนนี้ทนายความยังไม่ทราบเรื่องของการถอนประกันยังไม่มีศาลยังไม่ได้แจ้งมาถูกไหมครับ ยังไม่ได้นัดไต่สวนถูกไหมฮะไม่มีเลย
คงคงจะเป็นเฉพาะข้างนอกครับเพราะว่าอยู่ในสำนวนยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นเลยยังเป็นปกติคดียังอยู่ระหว่างอุทธรณ์การความเห็นของคนทั่วสื่อทั่วไปเนี่ยน่าจะเป็นคนเห็นส่วนตัว
ครับ
ที่จะได้ประโยชน์จากการทำ YouTube หรือทำสื่อให้มีการเคลื่อนไหวเพื่อให้คนดูมากผมเข้าใจอย่างนั้นไปเองนะครับ
ครับ
เพราะในทางสำนวนยังนิ่งอยู่เลย
นิ่งอยู่นิ่ง
วันนี้ก็ยังครับคำพิพากษาออกมาไม่ได้เพราะว่าท่านยังพิมพ์ไม่เสร็จครับ
ครับอ่าอ่าโอเค
แล้วยังไม่มีเงื่อนไขหรือยังไม่มีวี่แววอะไรใดที่ศาลจะแจ้งมาทางทนายว่าจะถอนประกันจำเลยเลยครับยังเป็นปกตินิ่งเงียบทุกอย่างครับท่านครับ
ไม่มีวี่แวว นิ่งเงียบไม่มีวี่แววชัดเจนครับกราบขอบพระคุณทนายสุรชัยมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ